สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งครับแม่ค้าย่างไก่อีกแล้วครับมื้อนี้ สิไปขายของอีกแล้วว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นว่าแดดร้อนร้อน เรากำลังย่างไก่อยู่ครับพี่น้องมาเบิ่ง ตำบักหุ่งเลาเนาะครับพี่น้องเบิ่ง เรากำลังย่างไก่อยู่ แม่ค้ามาจากสกลนครครับพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ย่างหมูพร้อมครับพี่น้องย่างไก่พร้อม เรากำลังย่างไก่อยู่ครับพี่น้อง ขายดีบ่แม่ค้าวัน
ขายดีดี
โอ้เราว่าขายดี
โอ้ยใหม่เลยวะ
อู้ไก่เราไหม้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไก่ก็ใหม่แล้วบัดนี้
ไก่เราไหม้แล้ว เข้าห่มก่อนครับพี่น้องอู้ร้อนแรงครับมื้อนี้
ย่างงามๆก็บ่ได้เป็นงาม
ไก่ไหม้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าป๊าดไหม้อีหลี
ๆไก่ก็ใหม่
ไก่ก็ไหม้ ได้ส้มตำหลายอยู่บ่วัน
บ่บ่ได้ซื้อเครื่องส้มตำเด้อ
โอ้ส้มตำบ่ได้หลายปานใด
โอ้ย
แดดร้อนครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่งโลดพู้นเหี่ยย้อยเหี่ยหยัง
มันก็บ่ตก
นี่ล่ะครับเป็นแม่ค้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด ต้องสู้ต้องอดต้องทนเนาะครับต้องดิ้นรนเนาะครับหาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะครับพี่น้อง
เฮ้เฮ้ไก่ใหม่แล้วโฆษณาอยู่หั่น
หาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะครับ ต้องสู้อย่างเดียวเนาะครับพี่น้อง ถ้าไม่สู้ก็ อยู่ไม่ได้ หาเพื่อได้อยากได้กิน สะท้อนย้อนแสงไปเลยบาดนี้โทรศัพท์ก็ร้อนบัดนี้ นะได้สุก รองกระดาษก่อน วันนี้ไฟแรงไก่อยากไหม้เนาะครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดลาบหมูกินพร้อมมื้อนี้ ย่างหมูไว้แล้ว เข้าใกล้ไฟบ่ได้เลยครับโทรศัพท์ ร้อนอย่างแรงเลย เอาครับเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกับลาบหมูนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวกับลาบหมูครับพี่น้อง มาเบิ่งแม่ค้าย่างไก่เนาะครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวกับลาบหมูเนาะครับ ลาบน้ำตกหมูเนาะครับมื้อนี้ ตอนเช้าเนาะครับ